วันนี้ผมจะมารีวิวรอกอีกตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ในงานตกหน้าดินแล้วก็งานตกทะเลชายฝั่ง เป็นรอกยี่ห้อ Daiwa รุ่น sweepfire เบอร์ สามพัน อัตราทด ห้าจุดสาม ต่อหนึ่ง น้ำหนัก สองร้อยหกสิบ กรัม ลูกปืน สองตลับนะครับ ซึ่งรอกตัวนี้ผมใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วครับ ในกล่องก็จะมีใบคู่มือ ผมสั่งจาก ลาซาด้า นะครับ ตอนนั้นอยู่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาท เป็นรอกเบอร์ สามพัน ขนาดถือว่ากลางๆกำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เสียงเบรกดังค่อนข้างดีนะครับ จากที่ผมใช้เบรกก็ค่อนข้าง smooth ดี วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับ พวกน็อตพวกที่เป็นโลหะ จากที่ผมใช้งานทะเลด้วยจะไม่ขึ้นสนิมเลยโอเคครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ